คู่ชิปดาวรุ่งแห่งปี Y Entertain Award 2024 ได้แก่
FayeYoko ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ FayeYoko ค่ะ
เป็นรางวัลที่เกิดขึ้นจากการโหวตจากคนทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าคนโหวตนะคะ จาก 70 ประเทศทั่วโลก
ใช่แล้วครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เชิญครับ ดีใจด้วยครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ YokoApasra เลิศประเสริฐนะคะ
สวัสดีค่ะ FayePeraya มาริสอนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ขอบคุณ Nine Star Studio ด้วย แล้วก็ขอบคุณโยด้วยที่ทำให้ซีรีส์มันเติมเต็มกันได้ขนาดนี้ ที่สำคัญขอบคุณแฟนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย ทั้งไทยแฟนแล้วก็ international fan นะคะ Thank for your support. We did it for you. ขอบคุณนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวรับช่อดอกไม้สักนิดนึงนะคะ และขอเรียนเชิญคุณก้องปิยะเสวตพิกุลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทโซนิกยูท1999 จำกัดนะคะ ขึ้นมาเป็นผู้